สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางฮานอยเช่นเคยนะคะ กับแอดยีน ชาแนลนะคะ หรือว่าแอดยีนสายรูดนะจ๊ะ แอดยีนสายรูดก็เจาะไม่ค่อยแม่นนะจ๊ะ ก็รูดอย่างเดียวนะจ๊ะ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางนะคะ ก็ฟังคำเตือนกันสักนิดนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ก็ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ชมเพื่อความบันเทิง ชมอย่างมีสตินะจ๊ะ ก็ไปรับชมรับฟังแนวทางกันต่อเลยนะคะ กับแนวทางฮานอยสามนอยนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียวก็เน้นวิ่งเน้นรูดนะคะ เจาะก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เนาะ ก็แอดยินรูดอย่างเดียวจ้า ก่อนที่จะไปรับชมในงวดวันที่แปดก็มาลุ้นวันที่เจ็ดกันก่อนเนาะ มาสรุปกันก่อนนะคะ ว่าแนวทางมาตัวไหนบ้างนะคะ ว่าแอดยีนให้เข้าหรือหลุดนะคะ วันนี้ สำหรับงวดวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดนะคะ ปีหกสี่นะคะ แนวทางฮานอยสามนอยนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ ก็ ให้เด่นเก้าวิ่งรูดที่เก้านะคะ ในตารางวินวันนี้ คือถ้าไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ก็จะไม่เน้นให้เนาะ วันนี้ไม่ได้เน้นให้นะคะ แต่แนวทางวินวันนี้ช่องนี้เนาะสองช่อง สี่ตัวตัวนี้นะคะ ปังมากเลย มาทุกตัวเลย แปดหนึ่งสี่อยู่ช่องนี้หมดเลย หนึ่งสามก็อยู่ตรงนี้หมดเลย สำหรับเก้าแปดแปดเก้าอยู่นี่นะคะ แอดยีนก็รูดอย่างเดียวนะคะ วันนี้เด่นเก้านะคะ รอบ เฉพาะกิจก็แล้วแต่ใครจะลุ้นเนาะ ที่เน้นๆให้คือพิเศษปกติ วี ไอ พี นะคะ คือสามนอยเนาะ ก็ส่วนมากเม็ดเดียวก็ ยีนไม่ได้ เน้นให้เนาะ ก็ส่วนมากก็ สำหรับเพื่อนเก่า เอฟ ซี เก่าก็น่าจะรู้นะคะ ก็ประมาณพิเศษปกตินะคะ สองรอบเนาะ ดีไม่ดีก็ ถึง วี ไอ พี เช่นเดียวกันนะคะ อย่างวันนี้ก็ถึง วี ไอ พี นะคะ เฉพาะกิจก็ไม่มานะคะวันนี้ พิเศษก็ไม่มานะคะ ก็มาดูรอบปกตินะคะ มาแปดเก้านะคะ ก็คู่นี้เนาะ เน้นให้ เก้าแปด ตัวกลับนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับท่านไหนที่ยังโชคดีนะคะ วันนี้สำหรับท่านไหนที่ สายวิ่งสายรูดเนาะ ใครสายเจาะก็ ที่สูตรวัดใจยินก็ ไม่ได้เจาะเก้าแปดเลย แต่เก้าเก้าสามเจาะอยู่ได้รอบ วี ไอ พี เนาะ เก้าสามวันนี้ ตัวตัวนี้ไม่ได้เน้นนะคะ ก็วันนี้ก็เข้าสองนอยนะคะปกติ วี ไอ พี นะคะ สำหรับสามตัวนะคะสามตัวก็เฉียดอีกแล้วพี่น้องจ๋า ห้าเก้าแปดโอ้ยเฉียดไปเฉียดมาเฉียดทุกวันนะคะสามตัวเนาะ เฉียดทุกวันจริงๆเลยขาดตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว คู่นี้ก็ให้สามเก้าสอง แนวทางมาสองแปดเก้าเอาสามกับแปดพี่น้องจ๋าเป็นพี่น้องกัน ก็เจาะให้หกชุดนะคะไม่ใช่ห้าชุดเนาะเพราะว่า ตัวนี้ หมึกซึมยีนก็เลยเขียนให้ใหม่เนาะแค่ห้าชุดห้าหรือหก ห้าหกอ๋อหกชุดจากข้างบนสี่ข้างล่างสอง อันนี้ก็ตัวเดียวกันกับตัวนี้นะคะ ก็วันนี้ก็สำหรับท่านไหนที่ ในงวดวันที่เจ็ดนะคะท่านไหนที่โชคดีก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับท่านไหนที่ยังพลาดไปก็ไม่ต้องน้อยอกน้อยใจนะคะก็ วันที่แปดนะคะก็ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกคนนะคะก็มี แนวทางลาวพัฒนาด้วยเนาะงวดวันที่แปดนะคะ ก็รอลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ ตามต่อในงวดวันที่แปดกันเลยนะจ๊ะก็ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกคนนะคะสำหรับสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะก็ สายวิ่งสายรูดวิ่งได้รูดได้เลยนะจ๊ะ วันที่แปดนะคะเดือนเจ็ดปีหกสี่นะคะ แนวทางนะคะ ฮานอย สามนอยจ้ะพี่น้องจ๋า สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียว ก็สำหรับแนวทางวินก็จะลงให้เหมือนเดิมนะคะสำหรับตัวเด่นก็ ตัวเดียวโดดๆเดียวๆวิ่งได้รูดได้นะคะก็ไม่ต้องเลือกเยอะตัวเดียวพอนะคะ ไม่ต้องเลือกเยอะตัวเดียวพอจ้าวิ่งได้รูดได้เลย ก็เก้าศูนย์นะคะ สองหนึ่ง เจ็ดห้า แล้วก็หกสี่นะคะก็สำหรับในตารางคู่ที่ชอบก็มีคู่นี้ ถ้าวันไหนชอบก็ ก็บอกว่าชอบถ้าวันไหนไม่ชอบก็ไม่ได้เน้นให้เนาะ สำหรับตัวเด่นนะคะ วันนี้ก็ ตัวเดียวแคนๆจ้ะ วิ่งได้รูดได้นะจ๊ะ ก็ขอให้มาตัวรูดนะคะ ก็ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกคนนะจ๊ะ แอดยีนสายรูดก็จวดจาดฟาดบึ้มจ้ะ รูดอย่างเดียวจ้ะพี่น้องจ๋า เพราะว่าแอดยีนเจาะไม่แม่นนะคะ ก็ไม่อยากจะเน้นตัวเน้นให้หรอก เพราะว่าเน้นไม่ไม่ตรงตัวเท่าไหร่นะคะ เน้นไม่เคยจะตรงตัวเท่าไหร่เลย เป๊ะเรื่อยนะคะ เป๊ะบ้าง เป๊ะบ้างนะคะ ผิดถูกยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะจ๊ะ สำหรับสามตัววันนี้ถ้าชอบตัวไหนตัวหนึ่ง ยีนก็จะไม่ไปทางอื่น ยีนก็จะเจาะให้ตัวเดียวนี่แหละค่ะ ก็ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ อาจจะสามตัวอาจจะไม่แม่นนะจ๊ะ แต่ก็อยากลงให้ให้ชมเป็นแนวทางนะคะ ให้ชมเป็นแนวทางเฉยๆนะจ๊ะ ชมเพื่อความลุ้นเพื่อความบันเทิงนะคะ ก็สำหรับสามตัวก็ไม่เน้นนะคะ ที่จริงก็ไม่อยากเน้นหรอก สองตัวก็จะเน้นนิดนึง คู่ที่ชอบจริงๆนะคะ คู่ที่ชอบจริงๆ ก็เบิ้ลช่วงนี้ก็เริ่มพักแล้วนะคะ แต่ก็กันไว้ก็ดีเหมือนกันนะคะ กันไว้ก็ดีเหมือนกันนะคะ อืม มาแล้วก็มีสิทธิ์มาอีกได้นะ อืม มาแล้วก็มีสิทธิ์มาอีกนะจ๊ะ แค่นี้พอดีไม่ดีอาจจะมาซ้ำก็ได้นะคะ คู่นี้ก็ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ สำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบก็แคปไว้จดไว้นะจ๊ะ สำหรับท่านไหนที่ไม่ชื่นชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ เอฟ ซี ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้า สวัสดีค่ะ